สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้สุจะพาเพื่อนๆมาดู เห็ดค่ะ ที่วัดโพทองนะคะ จังหวัดอ่างทองนะคะ เห็ด เห็ดอะไรไม่ทราบเหมือนกันขึ้นเหมือนหลังเต่าเลยค่ะ นะคะ เหมือนหลังเต่าเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เนี่ย ขึ้นกับกอมะขามต้นมะขามนะคะ แต่ไม่ทราบว่าเห็ดอะไรนะคะ ขึ้นเป็นชั้นๆเลยค่ะ เหมือนกับ เหมือนกับหลังเต่าเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ สวยมากเลยค่ะ อาจจะหนวกหูหน่อยนะคะ มีงานที่วัด เนี่ย ขึ้นเป็นชั้นๆเลยค่ะ ไม่ทราบว่าเห็ดอะไรนะ ขึ้นสวยมากเลยค่ะ
เหรอเหรอ
นะคะ อาจจะหวกหนวกหูหน่อยนะ ที่วัดมีงานน่ะ วัดโพทองนะคะ จังหวัดอ่างทองค่ะ นะคะ ขึ้นเหมือนหลังเต่าเลยค่ะเหมือนเหมือนหลังเต่ามันเป็น
ครับตอนนี้เราก็ใกล้เวลาที่จะ
ชั้นๆๆนะคะ
เคลื่อนศพผู้วายชนอยู่สู่ยังฌาปนสถาน
กอใหญ่มากเลยค่ะ แต่ว่า มันเหมือนหลังเต่ามากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะไม่ทราบว่าเห็ดอะไรเพื่อนๆสวยมากเลยนะคะ
ก็ เรียนเชิญนะครับ คณะเจ้าภาพนะครับลูกๆหลานๆลูกหลานทุกท่านเรียกกันเข้ามานะครับเดี๋ยวเราจะได้ยกเครื่องที่จะ
กำลัง
ไปประกอบ
นะคะ พาเพื่อนๆดู มันขึ้นมาแปลกมากเลยค่ะ
ยกเครื่องที่จะไปประกอบพิธีหน้าเมรุนะครับ
นะคะเพื่อนๆมีสระค่ะอยู่ค่ะ
เรียนเชิญนะครับลูกๆหลานๆเรียนเชิญมานี่เลย
อยู่ใกล้ๆสระน้ำด้วยนะคะ อยู่ใกล้ๆสระน้ำ
เรียนเชิญครับลูกหลานลูกหลานของคุณแม่ขาวทุกท่านเลยครับ
ต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะ
มีต้นไม้ใหญ่
เคลื่อนขบวนแล้วนะครับตอนนี้ได้เวลาแล้วครับ
กำลังมีงานค่ะตอนนี้มางานค่ะ พอดีมาเจอเห็ดแปลกๆก็เลยถ่ายมาให้เพื่อนๆชมนะคะ อยู่กับต้นไม้ต้นไม้ต้นนี้น่าจะ
เรียกเรียกเรียกกันเข้ามาเรียกกันเข้ามาครับ
ตายตายแล้วค่ะต้นไม้ตายแล้วค่ะ
ตอนนี้เราจะเคลื่อน
ต้นไม้มันตายแล้วต้นไม้ใหญ่
เคลื่อนขบวนแล้วครับ
นะคะ ต้นไม้มันตายแต่เห็ดมันขึ้นได้ยังไงขึ้นเหมือนกับหลังเต่าเลยค่ะเพื่อนๆน่าแปลกมากนะคะ
เรียกกันเข้ามาครับลูกเรียกลูกนะครับ
เห็ดนะคะ ที่แรกคิดว่าไม่ใช่แต่จับดูแล้วมันใช่ เห็ด เหมือนหลังเต่าเลยเนาะ ขึ้นเป็นกอเลยค่ะ
อ่าพวกผู้ชายนะครับหนุ่มๆนะครับหนุ่มๆนะครับเตรียมตัวนะครับเดี๋ยวเราจะได้
ค่ะฝาก ถ้าเพื่อนเพื่อนรู้จักช่วยคอมเมนต์มา
เคลื่อนขบวนกันครับ
ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะถ่ายคลิป ถ่ายเห็ด
อ่าลูกชายลูกชายก็เดี๋ยวก็ถือกระถางธูปนะครับ
แปลกมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ถือกระถางธูป